สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับ Mint Noppawan ค่ะ
และพลอยวิชยาพรค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวในพิษณุโลกค่ะ ทุกคนอย่าลืมติดตามนะคะ ว่าพวกเราจะไปไหนกันบ้าง
ไปกันเลยค่ะ
ในการเดินทางนะคะ เราตั้งต้นจากมหาวิทยาลัยนเรศวรเพื่อมุ่งหน้าสู่พระราชวังจันทร์นะคะ การเดินทางครั้งนี้นะคะ เราเลือกเป็นถนนเลียบรางรถไฟค่ะ ในการเดินทางไปยังพระราชวังจันทร์ ถ้ามาจากตัวเมืองพิษณุโลกให้ตรงไปทางตะวันตก ขับไปตามถนนหมายเลข สิบสอง จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าถนนเทพารักษ์ และเลี้ยวขวาอีกทีเข้าจ่านกร้อง จากนั้นขับตรงไปอีก ห้าสิบ เมตร และเลี้ยวซ้ายเข้าไปศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ พระราชวังจันทร์จะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ
พระราชวังจันทร์เป็นพระราชวังโบราณที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่านฝั่งตะวันตก ในตำบลบ้านคลอง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งที่นี่เป็นสถานที่สมเด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภายในมีวัดวิหารทองอยู่ทางทิศใต้ของพระราชวังจันทร์ เป็นเจดีย์ประธานที่มีรูปแบบพระปรางค์ในสมัยอยุธยาตอนต้น และยังมีวัดศรีสุคต เจดีย์ประธานทรงระฆังที่เหลือไว้เพียงแค่ส่วนฐานเขียง เรียกได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์สำคัญของพิษณุโลก และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ที่ยังคงมีความสวยงามอยู่มาก เพื่อให้ทุกคนได้มาย้อนรอยชมความงามของโบราณสถานแบบนี้ และสถานที่แห่งนี้กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถาน พร้อมทั้งประกาศขอบเขตที่ดินโบราณสถานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ อยากจะเชิญชวนผู้ชมทุกท่านมาร่วมเที่ยวและศึกษาประวัติศาสตร์ที่พระราชวังจันทร์กันเยอะๆนะคะ